สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำน้ำ Bryonia Gen 2 นะคะ เริ่มด้วยเราใช้ Bryonia ที่เรามีนะคะ แล้วก็ใช้น้ำอันนี้ที่ใช้คือ 600 มิลลิลิตรค่ะ เราเริ่มจากการเทน้ำออกนิดนึงเพื่อให้มีช่องอากาศในขวดนะคะ ประมาณ 1 นิ้วถึง 2 นิ้ว คราวนี้เราจะทำพร้อมกันเลยทีเดียว 2 ขวดเพื่อไม่ให้เสียเวลา หลังจากนั้นเราเทน้ำออกปุ๊บนะคะ เราไม่ใช้น้ำนี่ละ เราเอา Bryonia ที่เรามีนะคะ 1 ฝา ระวังอย่าให้ไปสัมผัสมือนะคะ ระวังมากเรื่องความสะอาด เทเข้าไปเลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ปิดเลย อันนี้ยังไม่ใช้ละ นะคะ เราก็เอาฝาเดิมที่เขามีอยู่มาหมุนปิด ต่อไปคือหาผ้ามารองสัก 4-5 ชั้นนะคะ แล้วก็ พื้นที่เราจะทุบนะคะ เราต้องยกให้ห่างจากพื้นประมาณ 6-12 นิ้วนะคะ ให้เกิดความแรงทำอย่างนี้ไป 100 ครั้งค่ะ อันนี้เราทำครบ 100 ครั้งแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราพักทิ้งไว้ 18 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะนำน้ำนี่เอามาใช้ได้ และเสร็จสิ้นวิธีการทำ Bryonia Gen 2 ค่ะ